อีกเรื่องหนึ่งที่คุณไมเคิล ตัดสินใจเอารถคันที่สองมาทำเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องรถคันที่สองกันต่อเนาะแต่ว่าเอารถคันที่สองมาทำคือ
ได้ได้
BMW ที่อยู่ข้างหลัง
ใช่ครับมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่จุดหนึ่งที่คุณไมเคิลแฟนคุณส้มตัดสินใจเลยเล่าให้ฟังหน่อย <laughs> คืออะไร <laughs> คืออะไร
<laughs> อันนี้แบบว่า เอาคันแรกมา มันของเราเป็นเบนซินแล้วมาเจอตัวมาสเตอร์
วีโก้ 2005
ใช่วีโก้ 2005ของคุณเอื้อนคุณนั่นโชว์เลยนะคุณนั่นโชว์เลยนะ
เป็นดีเซล อ่า
ขายของเก่งมาก <laughs>
<laughs>
แล้ว เขาก็ เหยียบคันเร่งนะ
ครับ
แล้วก็เอามือไปอัง
ท่อไอเสีย
ท่อไอเสีย
ครับ
ครั้งแรกที่เข้าไปใกล้ๆอ่ะคือไม่ได้กลิ่นเลย ไม่ได้กลิ่นเลย
ครับ
แล้วมืออ่ะสะอาดมาก
ไม่มีเขม่าติดมือ
แทบจะเลียได้เลย
ไม่
ทำให้ ฝรั่งลูกตาโตทำให้คุณไมเคิลลูกตาโตไปเลยแบบโอ้อยาก ได้มั้งเพราะว่าก็เกิดแบบอยากจะช่วยโลกร้อน <laughs> ลดมลพิษ
อยากได้ อ่า <laughs> ครับ
นะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า ถึงขนาดแบบ จะต้องมาเปลี่ยนเป็น ไฟฟ้าเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะในตอนนี้ที่เราสามารถช่วยกันได้
ใช่ครับอันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
ก็ ครับ
เริ่มจากสิ่งง่ายๆ
พอเห็น เอื้อนโฆษณาว่าดีเซลกลิ่นมันลดลงก็ตามมาด้วย BM
ตามมาด้วยใช่ครับตามมาด้วย
ครับ
BM เนี่ยแหละพอเอาเราเรียกคุณป้า BM นะ
<laughs>
คุณป้าบีมเอาป้าบีมมาพอ เอามาติดแล้วก็ หลังจาก ติดเสร็จแล้ว ขับไปเชียงใหม่ แล้วก็ พูดง่ายๆว่าคันนะ
คัน <laughs> อยาก
คันก็ให้ช่าง บีมเมอร์นะ
BM อ่า
ช่างบีเอ็มเนี่ยเพิ่นนั่งแล้วก็ขับเลย
ครับ
ก็ถามคำถามแรกเลยครับว่ากลิ่นตัว เครื่องยนต์ของ ดีเซลเนี่ยกลิ่นน้ำมันเนี่ย ลดลงไหมเขาบอกหายไปเลยนะ
อืม
หายไปเลย
ครับ
ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลยก็แสดงว่าใช้ได้
ครับ
ก็ เอามือไปอังเหมือนกัน
ก็ลอง test เหมือนกัน test เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วก็ออกมาก็เหมือนกัน
ครับ
เหมือนมาสเตอร์เนี่ยต้นแบบของเราเนี่ยแหละนะครับ 4ประตู
4ประตูวีโก้4ประตูเครื่อง 2,500
วีโก้4 ประตูเครื่อง 2,500 นะครับ
อายุรถตอนนี้13ปี450,000กิโล
คุณลองนึกภาพนะ จากที่คุณเอื้อนเล่ามาเมื่อกี้อ่ะ อายุ13ปีนะ
ครับ
แล้วรถมันจะแรงตกไปขนาดไหน
ครับ
เราได้นั่งกับคุณเอื้อน นะ ลองเทสดู มีโอกาสได้นั่งรถเพลินโห ยิ่งกว่าหนุ่มไฟแรงอะ
<laughs>
<laughs> ควัน เนาะ
ครับ
ที่เราเห็นทั่วไปอ่ะ ก็รถกระบะนะ
ครับ
ก็จะ เวลาที่ท่อไอเสียพ่นออกมาน่ะเขม่าดำนะ
ใช่ใช่ครับ คือรถดีเซลเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียที่ เขม่ามันจะออกไม่ว่าจะเป็น สมมติรถรุ่นใหม่ๆหน่อยก็สตาร์ทตอนเช้าก็อาจจะมี หรือเวลาเร่งแซงเร่งรอบสูง มันก็จะมีจังหวะที่จะพ่นเขม่าออกมาอันนี้เป็นเรื่องปกติของรถดีเซล ครับก็ แต่สำหรับรถคันที่ผมใช้อยู่เนี่ย คือ ตอนทำแรกๆเนี่ยทำกับรถยนต์มันทำยากเพราะว่าการใช้งานมันมีความแปรผันสูงจนถอดใจว่าทำให้ใครไม่ได้ก็จะขอทำใช้คนเดียว นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ท่านสมาชิกที่เอารถมาติดมาหลายๆท่านเนี่ยมีความรู้คนละด้านมีความรู้หลากหลายก็ให้คำแนะนำ เลยเกิดการพัฒนาจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ให้ทั้งกำลังใจและให้ทั้งความรู้ด้วยครับ
ขอแทรกตรงนี้นิดนึงนะอันนี้ไม่ได้อวยนะ
ได้
ไม่ได้อวย คุณลองคิดดูง่ายๆนะว่าคนที่เขาอ่ะ คิดค้นขึ้นมาเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ความยากลำบากเท่าไหร่แล้วก็ ต้องต้านกับแรง ความท้อของเขาอุปสรรคของเขาเนี่ย เราอ่ะ เป็นผู้ใช้ ตัดสินใจคลิกเดียวครับจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก <laughs> คิดเยอะถามเยอะ โอกาสคุณจะพลาดเยอะ
อันนี้ก็เป็น อะไรเป็นเรื่องของ การตัดสินใจเรื่องของข้อมูลเรื่องของ
ใช่ใช่ครับ
ลึกๆเลยก็คือความเชื่อ หนึ่งความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยในประเทศเรา มันไม่มีใครทำทำก็ทำกันแบบอื่น สอง คนที่ทำก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรไม่ได้จบวิศวกรไม่ได้เรียนอะไรมาด้านยานยนต์
ประสบการณ์ที่คุณเอื้อนทำเนี่ยก็คือ มีค่ามากกว่าใบประกาศนะแล้วก็ ทำให้คน ได้ ใช้รถ ประหยัด นะ
ครับ
แรง แล้วก็ แอร์สะอาด
ครับ โลกสะอาด
โลกสะอาด
ครับ
โอ้ได้เยอะอ่ะ
<laughs>
ถ้าถามหาข้อเสียน่ะ อันนี้ก็ขอพูด ตรงๆเพราะว่า
ครับยินดี
เรา ต้องพูดในสิ่งที่ ใช้มาแล้วเห็นผลแล้วหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ บางอย่างอ่ะ เอาอะไรเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยเราต้องรู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันไม่ได้มากับตัวรถเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องทำใจนิดนึงว่า ก็ เหมือนกับเราจะดูแล คนข้างๆเรานี่แหละ ใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องแบบ ธรรมดาน่ะต้องปรับตัวกันเข้าหากันถูกไหม <laughs> เหมือนกันครับ
ใช่ใช่
ที่ติดเข้าไปในรถเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขา เราก็ต้องรู้ว่า เขา
เขาเรียก
จะ
ลักษณะนิสัยพฤติกรรม
นี่ ใช่ จากที่เราเซตค่าน้ำไม่ได้
ครับ
เราก็จะเซตค่าน้ำเป็นเช็คค่าน้ำอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่ สมมติว่า ถ้าคิดว่ามันจะยุ่งยากอ่ะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ ประทับใจมากกว่าตรงที่ว่า มันเกิดปัญหาขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่า
มันจะราบรื่น <laughs>
มันจะราบรื่นทุกอย่าง ติดไปแล้วก็จะได้ตามที่แบบคาดหวังไว้ไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องเผื่อใจว่ามันอาจจะมีข้อ ไม่จุกจิกหรอกสมมติว่าเรา ขาไปอุดรเนี่ย เกิดปัญหาขึ้นเนาะครั้งหนึ่งเนาะ โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้น
ครับ
ก็คือว่า ท่อมันมีควันขาวออกมา
อ่า
เสร็จแล้ว ในโมเมนต์นั้นน่ะ มันก็คือเกิดปัญหา ทีนี้ ไม่ต้องตกใจ โทรศัพท์หาคุณเอื้อน ตลอด 24 ชั่วโมง ก็เกรงใจเหมือนกันเพราะมันดึกอะเราขับรถดึกแล้วก็คุณเอื้อนบอกว่า ปิดระบบเลย แล้วก็กลับมาใช้ระบบเดิม
ครับ
ไปต่อได้ นี่คือความ Amazing ของระบบของคุณเอื้อน คือ ถ้าเป็นของระบบ อย่างอื่นถ้าเขาพังก็คือ
ครับ รถจอด
จอดนะครับไม่สามารถใช้งานได้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องใหญ่
ส่วนระบบส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
เป็นเรื่องใหญ่เลยก็คือว่า จะลั้นจะทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ละ
ครับ
ก็คือต้องหยุด ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ได้
ต้องเข้าหาหมออย่างเดียว
ทำ first aid ด้วยตัวเองไม่ได้
<laughs> ต้องหาหมออย่างเดียว
ต้องให้ หมอใหญ่ทำให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของคุณเอื้อนแค่โทรหาคุณเอื้อนบอกว่าเป็นแบบนี้นะคุณบอกเป็นระบบของผมเลยครับแล้วก็ ใช้ได้รถ
ใช้รถได้ตามปกติ
ตามปกติเหมือนเดิม
ครับ
ระบบเดิมของเราเป็นน้ำมันนะก็เหมือนเดิม แต่เราจะ ขัดใจนิดนึง โดยที่เราเคยเหยียบ แล้วพุ่ง
คุณสมบัติที่เกิดจากไฮโดรเจนมันหายไป
หายไปแล้วเราก็จะรู้สึกแบบ
ครับ
รู้สึกไม่เต็มอ่ะ เหมือนขาดอะไรอ่ะ
<laughs>